สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นครับคุณผู้ชมวันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้เย็นนิดนึงนะครับเนาะพอดี แพ็คของส่งนะครับเนาะใช้เวลานานมากวันนี้ส่งไปเกือบหมดแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะครับนะวันนี้มีอะไรมาขายบ้างก็ลองแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับมาเย็นนิดนึงก็มีของไม่เยอะแหละคุณผู้ชม จะเป็นของที่แบบว่า ค้างจากวิดีโอก่อนนะครับเนาะเอามาเลยขายให้หมดเลยนะครับนะอีก2วันก็จะเติมของใหม่ อันนี้เป็นสายเชียงใหม่นะเป็นสายหลวงเชียงใหม่นะคุณผู้ชมสายยาวมาก ยาวเมตร50เลยยาวกว่าสูงกว่าคนนะคุณผู้ชม <laughs> หน่อใหม่กำลังสมบูรณ์นะครับถ้าไปเลี้ยงต่อปีหน้าก็เปลี่ยนกระถางให้เขานะครับนะสายเขาก็จะยาวขึ้นนะครับนะอันนี้มันเป็น กระท่อนกระแท่นนี่ก็เพราะว่าการขนส่งนะครับมันก็เลยแบบว่าดอกมันอันนี้ฝ่อไปบ้างนะครับนะ รายการถัดไปกุหลาบเอื้องกุหลาบ กระเป๋าปิดครับอันนี้เป็นกุหลาบกระเป๋าปิดเลี้ยงแล้วนะครับเนาะมีช่อดอกทุกกระถางนะครับคุณผู้ชม เหลือ3กระถางสุดท้ายนะครับใครก็ได้ใจดีมาช่วยเหมาไปหน่อยนะครับนะจะได้เติมของใหม่ <laughs> นะครับนะมีดอกทุกกระถางนะครับนะเอาไปแขวนรอชมดอกได้เลยคุณผู้ชมทุกกระถางมีช่อดอกหมดทุกกระถางนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0882721656 ช่อดอกกำลังยาวและสวยแล้วนะครับเนาะเอาไปแขวนแบบนี้ได้เลยแขวนหน้าบ้านก็ได้นะครับนะ รายการถัดไปคุณผู้ชมดอกฟูมากขาวมากสวยมากเลยนะครับนะหลายท่านก็มาซื้อไปบ่อยๆอยู่นะครับหน้านี่สวยจะตายคุณผู้ชมนะเป็นเอื้องสายน้ำนมข้าวนะครับสายน้ำนมข้าว ดอกขาวๆขุ่นๆกลิ่นนี่คือน้ำข้าวเลยดีๆนี่เองนะครับเนาะดอกฟูแบบนี้สวยมากดูมีเสน่ห์มากนะครับคุณผู้ชม เขาจะทิ้งใบหมดเลยแล้วก็แบบว่ามีแต่ดอกทั้งนั้นนะครับนี่นะ สมบูรณ์คุณผู้ชมเอาไปรวมกอใส่กระถางก็ได้นะครับนะเอาไปรวมกอใส่กระถางก็ได้นะครับ นี่สายยาวๆแบบว่าดอก กระโดกกระเดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่สวยมีเสน่ห์นะครับสายน้ำนมข้าวนะครับสายน้ำนมข้าวติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชม ดอกกำลังเพิ่งบานวันนี้นะครับนะส่งไปก็อาจจะทันได้เห็นอยู่นะครับนะหลายท่านบอกว่าสายน้ำนมข้าวเลี้ยงยากจริงๆเลี้ยงไม่ยากนะครับเป็นไม้ที่ชอบแดด ชอบที่อยู่แบบโล่งแจ้งนะครับนะเข็มแดงนี่สวยจริงเลยแดงเข็มแดงมันต้องอยู่หลายๆต้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจะงามเนาะ ยิ่งแบบว่าใกล้โรยแล้วสีมันยิ่งเข้มนะครับสับไอสีมันยิ่งขับเข้มขึ้น รายการถัดไปอันนี้ตัวนี้เป็นเอื้องเงินตัวธรรมดานะครับเงินปากแดงเนาะ เงินขาวปากแดงกำลังแบบว่า แทงตาดอกแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะออกทีหลังเขานิดนึงนะครับนะ1 2 3 3ช่อนะอันนี้นะครับนะนี่ ต้นอ้วนสมบูรณ์นะครับปลูกเลี้ยงใส่กระถางไว้เรียบร้อยแล้วต้นไม่ช้ำไม่หักนะครับ ค่าจัดส่งต่อรอบ 80 บาทครับคุณผู้ชมสินค้าจะสั่งกี่รายการสั่งกี่ต้นก็คิด 80 บาท แต่ถ้าจะจ่ายเงินปลายทางขอบวกเป็น 100 นะครับ เพราะว่ามี แวตมีเสียภาษีด้วยนะครับ เวลาเขาไปเก็บเขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์ของเราไปด้วยนะครับเนาะเอื้องเงินนะครับมี4กระถางครับคุณผู้ชม ต้นอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ พร้อมออกดอกแล้วเอาไปแขวน รอดูดอกได้เลยเหลืออีก 2 วันจะเติมของใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ เหลือแค่นี้ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนมาทุกวิดีโอส่งของทุกวันคุณผู้ชมวันละเกือบ10กว่ากล่อง10กว่ากล่องทุกวันเลยนะครับนี่งามคุณผู้ชมดูสิ มีเสน่ห์มากนะครับนะ ใครเห็นจะต้องถามว่ามันคือต้นอะไรนะครับนะ เป็นเอื้องสายน้ำนมข้าวนะครับนะ ปีหน้าสายเขาก็จะยาวขึ้นกว่านี้นะครับนะบำรุงให้อ้วนเลยแหละคุณผู้ชมพอดอกเขาร่วงก็บำรุงต้นเลย ใครจะเปลี่ยนกระถางก็เปลี่ยนได้ ใครจะซ้อนกระถางก็ซ้อนได้นะครับ ใครจะมาติดกับต้นไม้ยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ จินตนาการว่าอยากจะให้เขาอยู่แบบไหน ถ้าอยู่บนต้นไม้ก็คือย้ายไม่ได้นะครับนะ ส่วนตัวผมชอบปลูกใส่กระถางเวลาออกดอกสามารถย้ายไปนั่นนู่นนี่ได้นะครับนะ ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะครับคุณผู้ชม 0882721656 ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งชมวิดีโอ สามารถโทรมาได้ตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นวิดีโอดึกๆก็โทรมาได้นะครับ ถ้าผมยังไม่หลับผมก็ยังจะตอบอยู่นะครับนะ รายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้อง สิงโตนะครับเป็นสิงโตเป็นสิงโตนักกล้ามหลังคาจุดครับคุณผู้ชมหลังคาจุดเป็นพุ่มสวยๆเลย เกาะอยู่ในกระถางพลาสติก 4 นิ้วนะครับนะเกาะอยู่ในกระถางพลาสติก 4 นิ้ว หัวฟูเต็มกระถางเลยนะครับนะเอาไปปลูกดูแลต่อได้เลย อันนี้เป็นหนวดพราหมณ์ครับหนวดพราหมณ์ชมพูขายดีมากคุณผู้ชม เป็นรายการที่ขายดีที่สุดเลยนะครับหนวดพราหมณ์ชมพูกำลังออกดอก แล้วก็เลี้ยงง่ายชอบแดดไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับนะนี่มีช่อดอกมา รากฟูนะครับเนาะใบอวบอ้วนแล้วก็ยาวนะครับนะรายการสุดท้ายคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องมาลัยแดงต้นนี้มันคล้ายๆแกรนๆบอกไม่ถูกสวยดีนะครับนะช่อดอกจะเป็นยังไงนั้น ใครอยากเอาไปลุ้นก็เอาไปลุ้นดูได้เลยนะครับนะดอกค่อนข้างสวยนะครับมาลัยแดงก็อยู่ใน กล้วยไม้วงช้างเหมือนกันนะครับมีมาลัยแดงมีเขาแกะมีช้างนะครับนะที่อยู่ด้วยกันอยู่ในวงช้างเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไอยเลศอีกตัวหนึ่งนะครับนะกล้วยไม้สกุลช้างอยู่ในวงช้างนะครับนะกระถางนี้ก็งามคุณผู้ชม ต้นก็จะงอๆหน่อยแล้วก็ มีช่อดอกออกมา3ช่อ ใบนี้ไม่สวยเดี๋ยวผมเด็ดออกให้นะครับนะ ใบข้างล่างมันก็จะร่วงเป็นปกตินะครับคุณผู้ชม เราไม่ต้องตกใจนะพวกนี้ถ้าเขาออกดอกเขาก็จะยิ่งแห้งไปอีกเขาก็จะยิ่งโทรมเข้าไปใหญ่นะครับนะกล้วยไม้ป่านะครับจะเลี้ยงให้ออกดอกแล้วก็ถูกต้องนะครับนะต้องให้เขาอดน้ำบ้างในช่วงฤดูกาลที่เขาจะให้ดอกก็ช่วงนี้แหละหน้าร้อนนี่แหละครับเขาออกดอกเยอะนะครับนะสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามาครับคุณผู้ชมวิดีโอนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ